วิธีลบโพสต์ของ Facebook ทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำวิธีการลบโพสต์ของ Facebook นะครับแบบลบทีเดียวลบออกทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับมาแตะที่เมนูนะครับที่เป็น3ขีดด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มาเลือกที่คำว่าการตั้งค่านะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่คำว่าบันทึกกิจกรรมนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นเพื่อนๆมาเลือกที่คำว่าโพสต์สาธารณะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นโพสต์ที่เราเคยโพสต์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าในกรณีของผมมีแค่2โพสต์นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากจะลบโพสต์นะครับ แบบเลือกโพสต์ได้นะครับ ก็สามารถกดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการลบนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะลบทั้งหมดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่คำว่าทั้งหมดตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ กดไปที่ย้ายไปนะครับ ตรงนี้นะ ข้างล่างนะครับ กดไปที่เป็นรูปถังขยะตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดตรงนี้อีกทีนึงครับ ย้ายไปที่ถังขยะนะครับ กดไปแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถลบโพสต์ทั้งหมดได้แล้วนะครับ ในหน้าจอนี้นะครับ มันยังค้างอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดแบ็กกลับไปนะครับ จากนั้นมาดูที่โพสต์สาธารณะอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าโพสต์เรายังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ โพสต์ของเราก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ